ยังก่อนนะเอานะพูดเบาเล่าแล้วมันเบายาก
ยี่พ่อ
เบาไทยดูพูดไทยดิไปโรงเรียนมาแล้วพูดไทยพ่อฟังดิ
พ่อเล่นไพ่เป็นบ้าพี่
เล่นไป
พี่ พี่จะว่าคนว่าจะ
บู
ครับผมครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
โอ้ลูกเสือวันไหนลูกมื่อนี่
ดูว่าขั้นได้ป่ะ
เฮ้
ไม่เร็วไม่รู้ว่าขั้นพอครับผม
เอาอังคารจังไหนวันลูกลูกเสือวันพุธตัว
ข้างคาน อังคาร
มือบ้านวันหยัง
มันพฤหัส
โอ้ยแบบขัดแทงตี
เอาเพราะว่า
ห่วย
มือว่าขั้นตัวมือนี่
วันพุธวันพุธ
เอามาพอ
ยืนตรง พี่น้องครับ เมื่อไหร่ผมตื่นในซอยกับผมมาเห็นลูกเสือครับพี่น้องครับ
พ่อพ่อครับมือมือนี่มือนี่
เออ
เห็นเหี่ยงเนี่ย
นี่ไงลงบัตรพี่น้องครับผม
เออเออไม่ว่าเออ
ครับพี่น้องครับเบิ้งลูกเสือครับ
เออ
ป้าทักทาย เอฟ ซี ดู ไงเป็นบ้าเหรอชุงจนเทินเหรอคุณน่ะ
ครับผม
เงี้ยงสูงกว่าพ่ออีกบาทนี่ ว่ามันมักสาวเหรอตี
บ่พ่อ
ว่ามันมักตี
พ่อครับ
เสี่ยวเมียอยู่บ่
เอาพ่อหาคนพ่อ
อุ้ย เออใส่แมท คือเปรี้ยวแท้ลูก ป้าดอันเปรี้ยวเดี๋ยวมาแมนแมทมึงนี่แหละ
ให้พ่อ
กินตัวอะไรไปน้ำ
อาพ่อ
ฮะ
อาบอาบสองคันพ่อ
ฮะ
อาบ สามคันพ่อเอ้ยตอนแรกนี่แปรงฟัน
เออ
ฮะ คือสบู่
เออ ขันที่สามเด้ บี้
สระผมพ่อสระผม
แม่นจะไงเกิดมาได้บี้กับยังคุยบ่เข้าใจนะลูกเนาะ
ไอ้พ่อสระผมอย่างเดียว
พ่อว่าอยู่บ้านตั้งหลายมือยืนตรงดูยืนตรงดู ป้าพี่น้องครับเบิ้งครับรองเท้าครับผม ป้า ทักทายแฟนคลับดู ไงเป็นบ่าวแล้ว
ครับ
เล็บยาวนะเรานี่ ไปตัดเด้อ
ครับ
เอออย่าจงเล็บยาว
ครับผม
เสียวเมียด้วยเสียวผัวจงเล็บยาว
เอาผัวเหรอ
โอ้ยกูเตะจักบาทอยู่
เอาผัวแล้ว
อืมทักทายพี่น้องแฟนคลับเนี่ยสวัสดีครับพี่น้องครับ
ยังไม่อยาก ครับผมครับ
ตอนนี้น้องบีอยู่ป หกแล้วนะครับพี่น้องครับผมได้บ่หนังสือนั่น
ครับผม ไต่พ่อ
อ่านี่พ่อฟังดูเอาอย่างนี้ พ่อฟังดูอ่านฟังไหนนี่
นี่พ่อพันพ่อพัน
เออ เครื่องเด
สละ
ไม่หยังอ่ะ
สละวะ ให้อากาศ
ฮะ
ให้อากาศ
นั่นอากาศเออละกะ
แมง งองู
เออ
สระโอ
เออ
คอควาย
เออ
นอหนู
อ่านดู โอ้ย
พัง
เออ
โคน
แก้ว กูน้ำตากูจะไหล
พ่อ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 
เฮ้ ไม่หยัง
นี่พ่อ
โอ้งวดเมื่อกี้นี่บ่
นี่ไม่ได้บอกเลย
ว่าได้ซื้อดอก
ไม่ได้บอกเลย
ออกอ้อมกูอยู่นี่ละ ครับผมพี่น้องครับ ในเงินไม่ได้จักบาทที่บุลูก
ไอ้ทราบบาทมันตรงนี้
ได้เศร้าบาทพ่อจะบอกนะลูกนะถ้าอยากมีเงินเก็บนะเฮ็ดสูตรพ่อเด้อ
นะพ่อ
เอาไปเศร้าบาท
ครับ
บีต้องทอนมาหาบาทเพื่อที่จะแลกเอาเงินไปโรงเรียนอีกพรุ่งนี้เศร้าบาทเอาหลับมาทอนมาเมื่อเงินพ่อบ่เงินโรงเรียนเด้
เอาพ่อ
ต้องทอนมาหาบาทเพื่อเงินหาบาทนั่นไปหยอดกระปุกออมสินแล้วกะ พ่อก็เสียไปไม่เศร้าบาทเอาเงินห้าบาทมาแลกเงินยี่สิบาททุกวันแสดงว่าบี้ต้องใส่มือหนึ่งมือละจักบาท
ห้าสิบบ่
พ่อมึงกี่ห้าสิบสิบห้า โอ้ยกูเมื่อยน้ำดิ เมื่อยเป็นคู่เขาเราบักละ
เป็นปีกล้วย
อืม บ่ยากพ่อบ่ได้บังคับบักลาเป็นรับราชการรับหยังแค่บักลาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้เข้าใจบ่ลูก
ครับ
เป็นเด็กดีเป็นตัวอย่างให้สังคมในการที่จะบ่เฮ็ดเรื่องพึงบ่ถูกต้องสร้างประโยชน์ให้สังคมบ่ได้กะอย่าสร้างปัญหาให้สังคมคือลุงจอนนี่บ่เด้อบักลาเด้อ
ครับ ครับ
เออบักลาพ่อฮู้อยู่บักลาเรียนหนังสือบ่เก่งหรอกบ่เก่งแต่พ่อก็เรียนหนังสือบ่เก่งแต่กี้แต่พ่อเอาตัวรอดได้
เนี่ยพ่อ
เด้อบักลาเด้อเข้าใจบ่
ครับ
อืม หันบ่นั่นกะโอเคบ่ยากดอก พ่อก็มีมูลมีมั่งให้อยู่บักลาไปเด้อไปนอนอยู่หน้าลูกเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ได้
ครับ
เลี้ยงไก่ไข่จัก พันตัวมันก็ออกมันห้าร้อยเด้ห้าร้อยเขาขายหน่วยละสองบาทเนี่ยก็ได้เงินหมื่นละพันอยู่ได้ลูกเข้าใจบ่เออนะครับผมบักลายังว่าจะเป็นอย่างถามอีหลีเอาถามอีหลีถ้าพ่อไม่บังคับบักลาจะเป็นอย่าง
ครับ
ฮะ
เป็นเป็นยังว่า
จะเป็นอย่าง
เป็นลิเกเหรอ
ฮะ
เป็นกระเทยแล้ว
โอ้ย
เป็นกระเทยเหรอกระเทยไหม กระเทย
เป็นกันเลยดีบ่เอาตอนดีๆ
นะ
จะเป็นไรครับ
เป็นยังวะ เป็นตำรวจบ่
โอ้ย หาเป็นตำรวจได้โทษพ่อมึงหลานหนึ่งเอา
พ่อ
ฮะ
เอา
มึงเห็นบนหัวมันไปจับเขากากกมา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 นี่นี่นี่ก่อนก่อน
เอา ที่ว่าพ่อพ่อ
ถ้าทำอะไรผิดมาที่
พ่อ
พี่น้องครับ
พ่อได้ไปจับพ่อเลยวะ
บ่มีสาระนะพี่น้องด้วยกับลูกไส้ครับผมยังก็ลูก
พ่อ ได้ไป จับพ่อคุกเลยวะ
เดี๋ยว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 ฟังนะมึงบอกยังก็ลูกพ่อบ่เข้าใจลูก
พ่อ พ่อพ่อ
พ่อบอกยังพ่อบ่เข้าใจบอกแม่มึง
พ่อพ่อพ่อครับ
ครับ
ช่วยพาจับพ่อเข้าคุกเลย
ยังก่อนนะเอานะพูดเราเล่านะมันเบายาก
ยี่พ่อ
บอกไทยด้วยพูดไทยที่โรงเรียนมาแล้วพูดไทยพ่อฟังดิ
พ่อเล่นไพ่เป็นป่ะพี่
เล่นไพ่
พี่ พี่จะว่าคุกเหรอจะบอกคุกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นยังเกาะ
เล่นไพ่
เล่นไพ่
พี่จะว่าคุกเลยเดียว
เล่นไพ่อย่างนี้เขาว่าเล่นไพ่
เนี่ย
เออ
ไม่ต้องเล่นยาก
ฮะ ยังเกาะ
ไม่ต้องเล่นยาก
บอกไทยบอกไทยเอาถอเล่าบอกอยากบอกเอาเออเออ
พ่อ เพื่อนเล่นยากไหมพ่อ
อะไรพ่อไม่ฟัง เอาตั้งใจบอกเสียวเล่าไทยเอาเล่าหน่อยอยากบอกไทยด้วยเอาบอกไทยขึ้นหารักเมื่อกี้นี่มึงกับแบบสันติแต่ตำลุงถึงติดนึงบกลางอะเนาะ
ไพ่ จะพ่อ ยัง
ไปมาแต่ใส่โลดสิว่ามาแต่ใส่นะคิดฮอดเธอตลอดนะผู้ใดอืมเอาบอกไทยก็พี่น้องดู เออเป็นตำรวจที่นี่เขียนนึงเกาะ
โทษแพนบ่
อืม
บียังกับไปบ่
อืม
พอพอวันนี้ไม่ได้เนี่ย
อืม
บีแกรักพอเลยแต่ซื้อจะดวกเลย
โอ้ยพ่อคือเข็นเคลื่อนเบาอยากคือบีนี่มูพ่อเด้อ
แต่
บักสมควร
เออ
หมอนี่ <laughs> หมอนี่ติดอ่างตัว
ยังไง
เล่นเป็นให้ลงกัน
บ้า
เพิ่นมักตำ
แต่
นั่งเสียเงินได้เสียเงินมาหลายเติบล่ะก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 ะตำว่าสักก็สั่นแล้วเนาะ กะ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 ตำว่าสั่นเออเพิ่นตำรวจสิมาตำรวจมาเพิ่นเห็นตำรวจแล้วเพิ่นว่ากะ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 ตำว่าสั่นห่วย ตะมือสวนบอกว่าสักกะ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 ตำจะมือปากคนเฮ้ยตำมันก็ลงซะแม่ว่าว่าว่าตำรวจว่า กะตำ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 หลุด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 จุกแล้วแหละเนาะ กะกะกะตับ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 ตำรวจลวนแลนออกกันนะ โอ้ยเนาะอืมนะครับอืมฮัดบอกไงมู่พ่อบักหน่อยเด้อหน่อยเขาเอิ้นบักหน่อยน้ำท่วม
เนี่ย
เป็นทหารเขาให้เป็นมันเขาให้เป็นหัวหน้ากอง
แม่ เออ
ทั้งหมดจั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 ด จัดแถวมาออกคนติดอ่างอืมอ้าวสู้ๆพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องวันเท่าทุกท่านบี้ครับ
ครับ
โรงเรียนมีโรงเรียนมีมาตรการในการตรวจโควิดไหมลูก
นี่ครับผม
มีการแหง่ดังไหม
มีครับผม
มีนะครับบักลาไปโรงเรียนนี่แมทใช้ไหนใส่พ่อบังดู ฮะ อันนี้คือคลิปตอนเช้ากับลูกชายนะครับ เออนี่
ไอ้หนักวะ
เออปื้ยเออปั๊บปึ๊บปึ๊บ
ลงมา
บีบดังลูกบีบดัง บีบพร้อมกับตอนนี้เขาเตรียมตอนไปใส่แล้วตัวมึงนี่ห้าอีกแล้วเออ ผมเป็นคนที่บอกกับจังสีกับลูกไส้พี่น้องบ่บ่มีดอกอ่าบี้ครับบักลาบ่มีมีแต่มีละครอบลูกกูมึงสิละบางคนสิอาจจะว่าบ่มวนพี่น้องก็อย่าไปเลียนแบบด้วยพี่น้องเด้อนะครับอาจจะบ่มวนครับพอลูกมาถึงทางพี่ทางเล็กอยู่พี่
พ่อ เอ้า
ทางเล็กมาพอถึงแล้ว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 เอาใส่เข้าไป
โอ้ย
อ่าดึงลงไปปากเออ บีบมันนี่ บีบ ไม่ไม่ใส่ก่อนลูกใส่ก่อนเออดึงดีๆถึงมันสุดระบีบเออเออนี่แหละ
เอ้า
ครับผมอืมมาคือแต่บาดเบาดู เออเบาดู
ยังล่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เออเออใส่แมสแล้วลูกด้วยเวลาคุยกับเพื่อนกับใครก็ช่างใส่แมสแล้วสเปรย์มีไหมสเปรย์
ไม่มีเลย
ฮะ
ไม่จะไปเลย
สเปรย์ว่าไม่ติดติดมือไปตลอดอ่าเปียวสเปรย์เปียวกุญแจรถไหมพ่อพ่อจะรถได้เร็วสเปรย์ไอริสลี่ของอ่าของ อ่าไอฮักนะครับของพี่สุภชัยนะครับเปียวมาเดี๋ยวพ่อเสียเอาแน่นี่ให้ นะครับพี่น้องครับลูกไส้รังเสียงเรียนได้เร็วลูกกุญแจรถไหมพ่อ ว่างอยู่หน้าตู้นะหน้าตู้นะของพ่อนะ นะครับผม อ่ากดล็อกดูปลดล็อกดูปลดเลย เออนะครับ ติดไปน้ำ ย่ามไปโรงเรียนตัวพี่น้องครับนี่ครับสเปรย์ไอริสลี่ผลิตภัณฑ์ไอริสลี่นะครับพี่น้องครับต้องการอยากได้นะครับว่าสิเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มว่าสิเป็นสั้นหลงสั้นไล่นะครับเรื่องราวของเครื่องครัวนะครับสั้นไล่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับสเปรย์น้ำหงน้ำหอมได้ที่สเปรย์นะครับแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากไอริสลี่นะพี่น้องเด้อนะครับเห็นตัวนี้นะครับอย่าลืมพี่น้องครับอุดหนุนไอไส้ผมเนี่ยเร็วๆนี้นะครับเซียงเพ้วนะครับผมจะนำสินค้านะครับของไอริสลี่เฮานะครับมาอ่ามาจำหน่ายมาขายพี่น้องเด้อนะครับซอยเป็นกำลังใจให้กำลังใจซึ่งเหนือพี่น้องเด้อครับผมอ่ะบักลาครับมาพี่ลูกมาคุณจะรถมาเออ นะครับผมอ่ะบักลาอาบโรงเรียนเอาพ่อจะบอกวิธีการฉีดมือเออ ฉีดปุ๊บอ่ะโอเคลูบมือลูบหลังมือน้ำเวลาบักลายุ่งเรียนนี่ใต้แขนใส่น้ำลูบด้วยใต้แขนเออลูบใต้แขนน้ำเวลาคำโตคำยังเนี่ยเอาติดตัวไป นะครับผมไอริสลี่ ได้ยินบ่
ครับผม
บอกดูไอริสลี่
อลิลลี่
เออไอริสลี่โอเคนะครับผม
ไอลิลลี่ครับผม
ลูกชายไปโรงเรียนพี่น้องอ้าว เดี๋ยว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 
อ่า
มาทั้งทีดีๆ
นี่ค่ะ
จังไหนจะจังสี่แหม่
ยังอ่ะ
ลูกเสียดิแหม่ เอาเขาทั้งออกข้างนอกกันตัว
เอาบ่พอบ่
โอ้ยลูกบักพ่อสีแม่มึงเลย ยังบ่ได้เขาหนังสือเนาะ นี่ เอามานี่เอาให้หลังกันดี เออนี่เอานี่เออนี่ว่าแม่นบ่แม่นตัวเอาติดกระดุมข้อเสียก่อน ติดกระดุมข้อเสียก่อน
โอ้ยแม่บีเนาะ
ติดข้อเสีย
พ่อพ่อครับ
ฮะ ไม่ยัง
เขายกสี
ฮะ ดีดีดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงสีเขียวเราไป
เลิกสี บอกลืมบ่ลืม
อืม เอาเขาติดกระดุมข้อเสือดีๆ ว้ยเนาะ ทำดีๆสิลูกเสือนะ ลูกเสือเข้ามาจับมือขวา
เลื่อนซ้ายมาจับมือด้วยกัน
จับมือกันมันมือขวาไว้
ขาลบกัน
ฮะ
มือขวาไว้ขาลบกัน
ยังไว้ข้าลกยัง
พ่อพ่อพ่อจีไหม
ลูกมือขวาไว้เขาลบกันข้าลกพร้อมกันมันท่าลกเอาไปลูกเสือเข้ามาจับมือขวา
กัน มือขวา ยื่นซ้ายมาจับมือด้วยกัน
จับมือกันมัน
แม่
มือขวา
ใครขาลบกัน
ไว้เคารพกัน
ไอ้พ่อพ่อสิวะ
พอแต่ก่อนพอมักมักได้เพียงของลูกเสือตอนคาลูกเสือ
บ่
อันนั้นก็น้ำข้างผมลมเย็นเมื่อยามดึก
เออ
คำหนึ่งนึกกดลูกเสือเพื่อปึงสมองหนึ่งมีเกียรติสองจงรักภักดีปองสามประคองหน้าที่สี่มิตรตน ห้าสุภาพไม่งั้นงกหกเมตตาเจ็ดเชื่อฟังวาจาอย่าสับสนแปดเรื่องราเก้ามัธยัสถ์ไม่อับจนสิบกายตนประพฤติชอบวาจาใจจำเอาไว้คนสวยของพี่มีสิบข้อเท่านี้ เท่านี้จำไว้อย่าลืม ไอ้ป้าปืมและน้องจื้อจำไปพัฒนาชาติไทย ให้หุงเฮืองสะเดอรองเออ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 
พ่อพ่อครับพ่อ พ่อ
ไม่ได้ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้
เป็นหมอลำตัวลูก
ย่อย อันนี้เปรี้ยวเสียเหรอ
ฮะ
อันนี้ อันนี้เปรี้ยวเสียบ่
เอาเอาไทยบอกไทยบอกไทยบอกไทยอะไรนะ
อันนี้ เปรี้ยวเสียเหรอ
อะไรนะอย่าอะไรไม่เข้าใจอะไร
ถามหน่อย
ครับ
เขาเรียกเสียเหรอ
ฮะ
เพลง เพลงอย่างบัวคิดเพลงหยังเพลงหยัง
เมื่อกี้เอาเพลงลูกเสือครับเพลงกดลูกเสือ
อ่ะ
น้ำข้างผมลมเย็นเมื่อยามดึก
เออ
คำหนึ่งเนื้อกดลูกเสือเพื่อปรุงสมองหนึ่งมีเกียรติสองจงรักภักดีปองสามประคองหน้าที่สี่มีตน
เออ ขยักขยักเลย
ห้าสุภาพไม่งั้นงกหกเมตตา เจ็ดเชื่อฟังวาจาอย่าสับสนแปดเรื่องราเก้ามัธยัสถ์ไม่อับจนสิบกายตนประพฤติชอบวาจาใจจำเอาไว้คนสวยของพี่มีสิบข้อเท่านี้ เท่านี้จำไว้อย่าลืม ไอ้ป่าปื้มเอาเทียบยานซ้ำ
โอ้เสียแทนมันเนาะ
หาน้องจื้อจำอาหมุนหมุนพักไป พัฒนาชาติไทยให้หงเฮืองสะเดอน้องเออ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  เอาโอเคขอล้างไป เอาเดี๋ยวพ่อบี้พ่อไปนอนก่อนจะนอนล่ะ
ครับผม
สวัสดีคร
ครับผัม
บบ๊ายบายสวัสดีครับผมรถมาด้วยลูก
หนูมาเหรอ
ฮะ
หนูมาอยู่
รถเนี่ยไหนคู่คู่ตันใช่ไหมครับ
ไม่รู้ครับ
ครับผมบ๊ายบายครับแฟนคลับกันเร็ว
นะครับผม
ไปแล้วบ่เทวดา ไปแล้วครับพี่น้องครับผม นี่ เกือบว่าท่านรถพี่น้องบ๊ายบายพ่อ ไปแล้วสวัสดีจ้าสวัสดีครับพี่น้องครับ เออลูกหลานคุมเฮา อุ้ยนักเรียนสวัสดีจ้า สวัสดีจ้านักเรียนโอ้โหสวัสดีครับไปไปเดินทางพี่ถูกละสวัสดีครับคุณตาลครับสวัสดีครับไปไป นักเรียนไปลูกหลานไป เออ แก้ว <laughs>